สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้ก็ ถึงคราว service รถนะครับ BMW R1200C นะครับ หรือว่ารุ่นเจมส์บอนด์นะ จริงรุ่นเจมส์บอนด์นี้มีรุ่นย่อยเยอะมากนะฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปเจาะลึกให้ดูว่ามัน มีรุ่นอะไรเรียกว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับ เครื่อง 1,200 นะครับ จริงๆมีเครื่อง 850 ด้วยนะ ตัวนี้น่าจะ เป็นตัวคลาสสิกนะฮะถ้าสีที่ ตรงรุ่นที่ถ่ายหนังจริงก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นขาวมุกนะครับ อันนี้เป็นสี น้ำตาลแดงนะครับ อันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย ก็ใช้ของ BM เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เป็นรถ BM <laughs> คนนี้ก็ พันกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมบางคนไม่ค่อยจำราคานะครับบางคนถามราคาแล้ว ผมตอบช้าเลยว่าผมบอกว่าผมต้องดูเนี่ยโกรธผมทั้งนั้น คือของมันก็มีอยู่หลายตัวนะคือผมไม่ได้มีความสามารถในด้านการจดจำที่ดีมากอะไรนะฮะ ถามราคาผมก็ต้องขออนุญาตดูใบราคาก่อนนะครับ อันนี้เรา ไม่ได้เน้นว่าเราจะขายไงเราก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลนะเราใช้กับรถเราเองนะ ผมว่าลูกค้าไม่ใช้หรอกมันแพงนะครับ จริงๆก็ใช้เกรด GL5 นะครับ GL5 ทั่วไปนะครับ ถูกๆก็ใช้ได้นะครับอันนี้รถผมเองผมก็ใช้ให้มันดีหน่อย <laughs> อันนี้เราก็ถ่ายออกมาแล้วนะครับเฟืองท้ายใช้ไม่เยอะนะครับ ทำความสะอาดน็อตแม่เหล็กเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนแหวนนะครับอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการปิดนะครับไขทอร์กแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไป มาเติม น้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปนะฮะ180 ml นะแล้วไขด้วยทอร์กนะครับ23 นิวตันนะครับ แต๊กๆแค่นี้นะครับ
มาร้านที่สองเลยจ้า อันนี้คือร้านเหรียญโภชนานะ
อันนี้ก็เป็นเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เราก็จะใช้เป็น เบอร์ 90 เช่นเดียวกันนะครับ ของ BMW นะฮะ รถ BMW ก็ลองใช้น้ำมันของ BMW ดูจะเป็นไรใช่ไหม <laughs> แพงกว่าหน่อยก็โอเค น่าลองนะครับ อันนี้ตามคู่มือก็เห็นบอกเติม1ลิตร ซึ่งจริงๆเราก็ไม่น่าถึงนะ แล้วปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ800นะครับ เดี๋ยวเราลองเติมดูก่อน เติม หมดแล้วด้วยนะ1ลิตร นะ1ลิตรยังไม่ล้นเลย <laughs> แบบงงๆ ไม่น่าเชื่อว่าเกียร์ตัวนี้จะใช้ถึง1ลิตรนะ ปกติมันก็จะแค่800นะ เสร็จแล้วก็ไขทอกนะครับ ช่องเติม ตึ๊ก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  ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ก็ใช้ของ BMW ไปเลยนะครับ อยากรู้ ว่าดียังไง อยากรู้ต้องลองนะครับ ก็ เหลือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองอากาศก็ยังดีอยู่นะ แบตเตอรี่ก็ยังดีอยู่นะครับ นี่ก็เตรียมเซตไว้นะครับ เร็วๆนี้นะฮะ อากาศหายร้อนเมื่อไหร่ก็คงเอาออกไปวอร์มกัน จริงจังนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าทำอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ